คันลูกเจ็บแม่ก็เจ็บคันว่าโอ้ยเฮาเจ็บอะไรมันกินข้าวก็บ่ได้เลย
อืม โอ
แม่ก็บ่ได้กินโลดได้
้ คิดโลดเด้
บ่อยากโลด
ปะเลย
ปะเลยทั้ง
โอ
อ่า
เขา
้
นี่แหละเนาะเพิ่นว่าหมักหัวใจของพ่อของแม่คือลูกสินะ
แม่นอยู่ลูกเจ้าแม่
แม่น
อืม
จื้ออยู่บ่
คือ
อืม
โอ้ยคนละคนใด
อืมอืมอ่าวัดอย่างน้อนี่เนาะใหญ่เนาะงามคักเลยเอออ่าโธ่เนาะน้องเพิ่นมาแต่ใช้ละบาดนี่สบายดีบ่ล่ะโดยเนาะแม่นผู้ใดนะเนาะบาดนี่เนาะน้องชายอ่าสาวหมูเพิ่นบ่เนาะหรือว่าจังใดอันนี้หรือว่าหลานบ่มาอยู่นำแม่ตู้ท่าบ่ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ฝนตกไปฟอยอ่าก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนน้องโมเพิ่นเนาะพี่น้องแนมเห็นแต่เสาเลียนกันใส่ละพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะเป็นจังใดเด้น้องโมเพิ่นอ่าไปลิ้นไปเที่ยวฮอดใส่เลยเนาะเนาะทางนี้ก็ติดตามมึงอยู่เนาะในคลิปทางอ่าอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวพากันไปเที่ยวพัทยาบ่เนาะโอ้ยว่าอ่าไปเที่ยวทะเลเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดทางบ่ต้าเองก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยเข้ามาหาน้องอาต้าอะไรก็น้องปลาพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาแวะหาทางอ่าตู้แม่น้องโมเพิ่นก่อนว่าอยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะงามงามอยู่พี่น้องชื่ออ่ามักศพหรือว่ามักเกี้ยงพี่น้องเอ้ยกับสิ้นแห้งเนาะมาต้อนรับยันว่าอ่าบ่มีผู้ไปซื้อในกลุ่มเนื้อกินมาให้เจ้าเนาะเพราะว่าน้องโมก็อ่าบ่อยู่แล้วนะอ่าโธ่อัดเฮือนตะมอมอยู่พี่เนาะโอ้ย <laughs> โดยสบายดีแม่โดยจังได้ได้หลานมาอยู่น้ำบ่นั่น
เลย
เออจะเนาะพอดีแล้วจะปิ้งกี้สุรานกินอืมโอ้มาอยู่น้ำไม่ใหญ่อ่าอ่าอันนี้ลูกอันคนที่เท่าไหร่นี่อันลูกของลูกชายเจ้าหรอวะ
ลูก
เออลูก
คนที่หนึ่ง
โอ้ลูกกกเลยเบิ่งเบิ่งมาอ่าลูกนี่พัน
มันจนบ่เป็นเนาะลูก
เออบ่เป็นหยังดอกเออเอาโอเคเนาะเออชื่อจังใดดอกล่ะโอ้น้องลุย
แม่
เออลูกของอ่าลูกชายเพิ่นผู้ลูกกกพี่น้องเลยหลานมาอยู่น้ำ
อยู่น้ำ
อืมยันไม่ตู้ย่าน มีตู้เป็นคนขี้ย่านอยู่
ย่านนะ
อ่าย่านผีจะบ่กล้านอนเฮือนเรามื้อน่ะชวนน้องโมไปนอนน้ำอาผู้อื่น
ผี
<laughs> จังได๋อัน
คืนวานนี่ฝนตกก็ย่านฝน
เมื่อวานนี่ได้
เออลงมานั่งกั้งจ้องอยู่นี่แหละ
เป็นจังไดคือเป็นคนขี้ย่านนู่นย่านนี่แท้
ย่านเลยย่านลม
เออผู้บ่าวเด้บ่ย่านบ่ <coughs> ฮะ
บ่
บ่โอ้ยเนาะ อ่าสิเว้าหยอกสิดอกพี่น้องเอ้ยมันเบิดยุคแล้วเนาะ
โดย
อ่าแต่ก็มีผู้มักแต่ก็สิมักอยู่จ้ะบ่เลยบ่
บ่ บ่มีได้
บ่เนาะอยู่นำลูกนำหลานเนาะ
แม่น
อ่า ฟังเอาเด้อผู้บ่าวแก่ผู้บ่าวอ่ารุ่นใหญ่เนาะอ่าเพิ่นเพิ่นปิดไพ่แล้ว <laughs> จังได๋ซะลูกสาวโทรมา ดิดน้ำนี่อยู่บ่ ได้ได้เว้านำอยู่บ่ เอาเพราะว่าแม่เพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
ต้องโทรมาทางน้องเบิ้ลบ่
บ่
อ่าบ่บ่จำคือจะอยากติดต่อนะมีมีไปในมีโทรศัพท์สาวต้ามีนะเนาะ
เจ้าตามี
โอ้สาวต้ามีอยู่พี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วว่าเพิ่นสิกลับมาเนาะมื้อนี้มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วสิบ สิบเจ็ดบ่ หรือสิบ
เก้า
สิบเก้าบ่อ่าเด้เนาะวันที่สิบเก้า สามสิบเอ็ดโอ้ยอีกสองมื้อ อ่า จะมีของต้อนจากฝั่งไทยก็แบ่งให้เด้อ อ่าขนมจะก้อนจักใดก็ใครแน่เนาะ น้องหมูเพิ่นไปทะเลจักว่าเพิ่นได้ปลาหมึกมาบ่จัก
ไปบ่
อ่าจังว่าเด้เพราะว่าเห็นในเตียงไปพัทยาเนาะ น้องหมูเพิ่นต้องไป
ไปย่านเราบ่ได้ไป
เอาเอาเพิ่นไปอยู่ไสจ้ะ
เห็นว่าอยู่หอพักท่า
โอ้ยันอยู่หอพักทานน้ำละสาวบ่
ผู้เดียวนะ
เออเอาบัดบัดสาวตัวที่ว่าเรามาเรานำตัวนั้นเราเฮ็ดงานอยู่ไสนะ
อยู่กรุงเทพ
เอาเห็นว่าน้องหมูเราไปอยู่น้ำละสาวท่าบ่แม่น
บ่
นี่บ่ต้าก็บ่ได้คอยแบบว่าเข้าเบิ่งในคลิปน้องหมูเพิ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งในคลิปเขาอ้ายเพิ่นน่ะก็แปลกอยู่ก็ก็คือบ่ค่อยเห็นน้องหมูปานใดว่าซั่น อืมเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หอพักท่า
เพิ่นบ่ไปเพิ่นว่าเมื่อยเพิ่น
อ
นั่งรถืไปก็เมื่อย
ม แม่นแหละเนาะในกรุงเทพแฮ่งรถหลายบาดนี้รถติดอย่างเมาแล้ว
อยู่ท่าอ้ายอยู่นี้
อืม อืมอืมอืมเฮาไปรักษาเด้เนาะพี่น้องเนาะ คือเขาอ้ายเพิ่นว่าสิไปแล้วบัดกลับไปกลับมาบัดใช้จ่ายนู่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ย อืม บักหล่าเด้จะได้เบิ่งคลิปน้าสาวอยู่บ่อ่าบ่มีโทรศัพท์กัน อืมอืม นี่แน่จังว่า เอาอีกอีกสองมื้อก็ได้กลับมาละ แต่ว่ามาบัดนี้รถ เพิ่นจะได้ใส่เขียวใหม่แล้วมาอ้างไปจัก
จักแหละ
อ่ามายิ้มแป้นแล้วบัดนี้เนาะอ่า คือตะกี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยไผสิคิดว่าน้องโมสิแบบมา จังใดแบบว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นใจเขามาไวปานนี้เนาะ
โดย
ไวนะ
ไว้อยู่ไว้อยู่
พอไวอยู่ อ่าบ่ได้พอเท่าใดแล้วก็ มีเขามาแซวแซว
โดย
อย่างเช่นน้องนานี่แฮงไวกว่าน้องโมอีก เอ้าบ่ได้พอเท่าใดก็ว่าน้ำโตไปเลย อ่าสิไปตรวจเลยมื้อวันที่สิบแปดเด้อเนาะน้องนากันเนาะ อ่า
ไปพร้อมกัน
อืม
บัดนี้ไปใหม่กว่าอยากหึงบ่ได้บัดนี้
อ่ามัน เอ้า แสดงว่า น้องน้องโมนี่ต้องได้กลับมาสก่อนอีกรอบแม่นบ่ แต่วันที่สิบแปดไปใหม่อีกบ่หรือว่าหรือว่า หรือว่าพูดของน้องหรืออ๋อพูดของน้องโมนี่แม่น
ยันหยุดบ่น้องโม ยันหยุด
อ่ายันยศเนาะแต่พูดของน้องนานี่ยันไปต่อ
ยันหึงอีก ยันไปต่อื
อ มเพราะว่ามาเช้าเอ็ดเด้พี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่สิบเก้าแม่เพิ่นน่ะ สิบเก้าเช้าสิบเอ็ดอีกสองมื้อ อ่าบัดนี้น้องนาบัดนี้สิบแปดบัดนี้
จะเป็ดกลับไป
ไปตรวจนะพี่น้องเนาะน้องนานี่ไปตรวจไปว่าไป อ่า จังใดเฮาจังได้ฮู้ว่ามันเป็นหยังเป็นหยังแล้วก็เข้าสู่ขบวนการรักษา เอฟ ซี เพิ่นว่า แต่ว่ามันยังบ่ยุ่งยากซำน้องโมปานใดน้องโมหลายขั้นตอนเลย อ่า หน้าแม่ก็เชาะชัยขึ้นเด้บัดนี้ ตะกี้ช่องเนาะเมื่อยบ่แม่ตัวนั้น
เมื่อยอุก คิดอะไรก็อุก
เจ้าบ่เชื่อเข้าไปเบิ่งเด้อคลิปตอนเจ้าล่างเฮ็ดนะมือสั่นเยอะๆๆอยู่เขาเนาะหน้าเศร้าหน้ามองพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
ตอนนั้นบ่จักอันใดยันลูกบ่ดีบ่เศร้าเนาะ
แม่น คิดไปทั่วหมด
ความคิดของแม่ตอนนั้น ย่านหยังหลายที่สุด
ยันแต่บ่เช้า
ย่านแต่บ่เศร้าว่าตอนนั้นนะ
แม่น
เออ เพราะว่าเฮาเฮาสิขายมูลมั่งใส่บัดมันก็เบิดเลยเนาะ
มันก็บัดบ่มีหั่นน่ะลูกคืดแช่ไหนก็บ่มีหั่นน่ะแม่คืดแห้งในตอนน่ะ
อื ม อืม
<coughs> มาเช้ามาบ่ เนาะลูก ได้แต่เออเนาะลูก บ่จักแนว
ลูกผู้เดียวเนาะว่าแล้วก็ได้
โดย
อ่า
คือใส่เพียงก็บ่มีเพียงก็บ่มีแล้วบ่จักแล้วมีแต่อุก
โดย อ่าคล้ายๆแบบคือพอน้องสุดใจจ้ะนะ
โดย
อ่าพอน้องสุดใจแล้วก็มีอยู่ลูกชาย อ่าแต่ว่าผู้อยู่นำแท้ๆบัดน้องสุดใจกับเรา
แม่น
และ เอฟ ซี เพิ่นเลยอ่ามิ่นมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็มีผู้เพิ่นโทรมาแน่แชทมาอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ว่า อ่าจังใด มูลมังเราหลายพอน้องสุดใจนะคือบ่แบ่งขายปัวแน่สินะ อ่าเงิน สามหมื่น สี่หมื่น น่าจะได้อยู่เพิ่นน่ะ คือเจ้าบัดเบิดหลายนะเนาะ
มันบ่มีเพียงพอดี
อืมคือเจ้าบัดบ่มีเอ้าสบายดีบ่เวียด
นี่
โดยสบายดีเด้อ
อ่า <laughs> แม่เพิ่นเล่าอดีตให้ฟังเนาะแต่ข้าวก็อุกใจแต่ข้าวน้องโมเพิ่นเป็น
ว่าเสีย เสียใจข่อยท่านได้เปิดกล้องให้กินนี่ถอยเอาไม้ก่อนนะ
หือ อันนี้เนาะใหม่อีก อ่าเพราะว่า มัน
เนาะพี่น้องเนาะ
อ่
อุกแต่ลูก
เอาไม้
า
ตอนนั้นแม่บ่ได้กิน
ก่อนบ่ซั่นเนาะเอ้า
โดยเอา
ข้าวเลย
สบายดีกันไหมเด้อฉันเด้อ
สบายดีสบายด
ไปีดี
สบายดีบ่เวียด
โดยโดยเฮ้ยนั่งโอ้โอ้ลงกันเรื่องหยังบัดทีนี้
อ่า เออเว้าเรื่องลูกเรื่องเต้าบ่อยู่แล้วก็ถามไทยกันชื่อจีนแห้งชื่อหมักไหม้มาต้อนว่าจังเนาะ คนเฒ่าอยู่งืมงีมผู้เดียวลูกสาวก็ยังบ่ทันมาว่าซั่นเลยแวะแม่แล้วก่อนนะ
เอ อ เด้อบ่ได้ให้กินฮอดลูกบ่
อ่า
ให้
เอ้าให้เฮ็ดหยังน่ะเนาะ <laughs> ไปเป็นตาย้านคือรอบก่อนแน่บ่ใครเนาะ
นานมานานมาก็รอติแม่
นั่นมาก็ให้นะ
เออ
เออ
ฝนตกก็ย่าน
ไอ้ญาติมันพ้นเราอะนะ ลงมา
ย่านนั่น
นบมือนั่งจะก้อจะก้ออยู่
ลงมานั่งกั้งจ้องอยู่ในนี่แหละอันนี้นี่ก็หัวทั้งถึงก็
อืม
อืม
หัว
เนาะ
งับไผ่ไว้แล้วก็ลงมาอยู่นี่แหละหาทางสิปบย่านลมมาแห้งก็สิ
อืม
อ่า
ปบไปใช่เด้ไปเฮือนน่ะก็สิลม
อ่า
เพื่อนของเบิ่นก็สิเจกัน
ไปทางพุ่นก็บัดไกล
พอดี
เออ
จักสิไปทางใด
เข้าห้องน้ำแล้วแล้วว่ะ เนาะ
มันนั่งกั้งจ้องอยู่นี่แหละ
อ่า
เออ
จนพ้นเสา
จะกล้าขึ้นเทิงหั่นใด
โดย
แต่ว่า อ่า ยามฝนตกพาลงเถอะกี่ย่านใดๆก็ห้ามกอดกกเสาเด้อ
บ่กอดแล้วแม่ก็นั่งซ้อมอยู่นี่แหละ
อ่า มันสิคือในเพลงแล้วก็ ก็เพิ่นสิไปกอดกกเสานะเพราะว่ากกเสาเนาะมันสังกะสีแม่นบ่มันมันมันคือเครื่องดูดโลหะของกระแสไฟฟ้าแต่ ไฟน่ะมันสิแล่นลงมาตามกกเสาหันเพิ่นว่าเนาะอ่าอันนี้คือบ่ต้าบ่ได้ฮู้อีนู่นอีนี่ดอกแต่ว่า ได้ยินต่อๆกันมาสินะอืม
ต่อเนาะเออ
เอ้าอันนี้ผู้เสี่ยวของบ่ต้านี่แหละ กับบ่ฮู้ว่าเฮือนเฮือนแล้วน่ะเอาเคยเอาไม้ผ้าฟ้ามาบ่หรือว่ามันเป็นเฮือนเค้กเฮือนขวงหยังบ่ก็บ่ฮู้ได้ ฝนตกสิแหละนั่งลี่นั่งหยังอยู่ตามเสากลางเลย พาเสาเที่ยง
บ่เอาพาพาผ่ามามันก็เป็นต้นมันอยากเป็น
อืม อืมแต่เคยมีแม่นอยู่บ่ทางบ้านเคยมีบ่
ก็บ่เคยมีในบ้านเห็นแต่ผ้ากกผ้ากกหยังเห็นอยู่
เอา อืม โอ้ผ้ากับผ้า
ผ้า
เออเนาะ อันนี้พาชาวเที่ยงแล้วแหละสองปีขึ้นหลังนี่พี่น้องเนาะ อ่าไปเที่ยวในบ้านอะไรพี่น้องใครในแต่บ่ถือขู่ถือคนละ อยู่ลงมาเสากลางแล้วแตกพัวเลย
เป็นเสาควง เพิ่นหาว่าดอกว่าควง แต่จักมันเป็นเพียง
อ่าแล้วแล้วก็ได้อ่าแล้วแล้วก็ได้มั่งได้
มั่งมัน
อ่าเพราะว่าบ่บ่กล้าเอาไว้แล้วแม่นว่าเสาตัวนั้นหรือว่าไม่แป้นแต่นำนั้นนะเฮาเฮาต้องเปลี่ยนใหม่ๆพี่น้องเลย
แม่นแหละ
แม่
นี่การนี่แหละสาเหตุที่เพิ่นว่าบ่ให้นั่งกอดเสาเทียง อ่าบ่แม่นว่าสิในเพลงได้ตัวจริงเอื้อนเพิ่นมากอด
เออตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะยามหรือว่าผ้าผ่ามันสิลงกกเสาได้ก่อน
อืม กกเสาหรือว่าตามโลกระสอบสังกะสีและนี่เครื่อง ซักน้ำไฟฟ้าเลย
บ้านนาสารอ่าสองปีที่แล้วนี่ก็กกเสาอันก็
อ่าอันนี้เนาะเอา
ย่านได้แม่หันอยู่นะเลี้ยว
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังคือ
อืม
มองมองมันอยากไปบัดคือว่าผลนี่ก็จะจะจะอยาก
ว่าหั่นแหละ อืม
อืม
ปบไปอยู่เฮือนหลังนั้นว่ะ
เออ
อ่า
เฮือนหลังนั้นก็บ่มีคนเนาะสิไปอยู่ตารางเขา
เอ้ยสิไปอยู่ตาราง
มีอยู่
อ่า
เออ
ตาราง
อยู่ตารางว่ะ
เนาะ
โดย
เช้าเลยสิกลับมา
อื
แนมอยู่เลย
ม
ช่องทางนั้นช่องทางนี้
อ่า อ่า คือว่าแหละอ่าจังหน่อยเฮือนหลังนี้แล้วก็บ่ได้ยินเสียงผลบัดนี้อัดประตูกึบไว้ก็เรียบร้อย
ไอ้ดอก
เนาะ
อ่า
เออ
ก็นี่
ลูกไปก็ให้คิดฮอดลูกเราก็ได้
โอ้ยสมปี
คิดว่าสิเว้าหยอกเราซื่อแล้วบัดให้อีหลีบัดนี้
โอ้ยค่อยเราอ่ะเนาะ
เป็นจั่งใดแม่ คิดฮอดบ่หรือว่าย้านลูกไปอันนี้คือตอนนั้นบ่
คิดฮอด มันบ่คักอยู่ผู้เดียวก็ง่วงเงียบๆอยู่
เอ อ อยู่ผู้เดียวแล้วบ่คัก
นอนกลางคืนบ่คัก
โอ้ยก็หาผู้มาอยู่นำบ่แล้วซั่นเนาะ
สิหาไผบ่ลูก
โอ้ยเนาะบ่ตาเนาะ
อ่านี่นะเราก็พอได้
ไผสิมาอยู่เด้นี่หาหลานนี่เด้
อืม
เออดี
มาอยู่จะคืนได้เนี่ย
หลานนี่ก็มาอยู่แล้วก็แจ้งแล้วก็ไปแล้วหลานก็เมื่อ
เอ
อืม
แหละ
อมานอนอ่าเป็นหมู่แม่ตู้
ผู้เดียวได้พี่น้องเนาะงุ้ยงิ้วอยู่สีเข้าอ่าป้าประเจนผู้บ่าวอ่าลักกอดอ่าทางกด
นอน
<laughs>
<laughs> บ่ย่านบ่ใช่
บ่
อืมแต่ว่าว่า
เออ
ย่านย่านผลบ่ย่านผู้บ่าวเราว่าโอ้ยเนาะ
เออผู้บ่าวนี่บ่ย้าน
ย่านเราว่า
ย่านนะผู้บ่าวมัน
อืม
เออ
วิทย์มันผ่านมาละ
นั่นวิทย์แหละเนาะ
ว้ายเว้าบ่ได้เด้เนาะจ้อยผู้บ่า
วิทย์ไปมาละ
<laughs>
วเก่าที่อันเคยมักแล้วห้วยแม่นแล้ววะ
นี่นะนี่ผู้บ่าวเก่าในบ้านกลางนี่
นี่
เออ
มันกลาง
มีอยู่เออนี่
กลางที่แต่ลูก
นี่บ้านกลางนี่บ่แม่นบ่ซั่น
นะบ้านบนแถวบ้านน้องเบิ้นนี่นะเพื่อนน้องเบิ้น
อ่า บ่แม่นบ่หัวเก่าแม่นบ่ <laughs> โอ้ยหยอกแม่แล้วเด้อเนาะเอองงแหละโอ้ยเราว่าเนาะ
น่ะมีอีหลีบ่จักแหล
เออ
เออนะ
เนาะ
บ่มีบ่ <laughs> โอ้ยเพิ่นหัวพี่น้องเนาะเพราะว่านั่งซึมเศร้าคิดได้พี่น้องเนาะยามลูกยามเต้าบ่อยู่นะจักสิ เว้าจักสิปากก็ไปซั่น อ่าเพราะว่าลูกหลานก็คือว่าได้คำมาเด้
คิดไปหึง ไปในสวรรค์นี่แม่ก็ยัง งง
อืม
เงียบๆมันลำคืนก็ดี คือบ่คัก
อย่าตกใจแล้วบ่ขี่รถขี่เรือเรือนู่นนี่นั่นตะกี้เจ้าว่าจะเป็นคนตกใจง่าย
หักบ่ได้ตก
อ่าพอตอนกี้นั่นแบบใจเจ้าแบบพะวะพะวงเนาะคิดน้ำลูกน้ำหยังลายสินะมันแบบ
คิดได้ลูกนั่งอยู่ซื่อๆก็สะอื้น
ตะกี้นะ
โดย
เออญาติบ่มีเงินรักษาลูกมันบ่
ครบหมด
เออ
คิดไปหลายอย่าง คือให้นี่นั่งอยู่สะอื้นนังเถื่อเขานอนหลับหูเมื่อมาสะอื้น
อืมแต่เจ้าอยากเห็นตอนนั้นน่ะแบบให้น้องมูย้อนเข้าไปเบิ่งรถว่าอยู่คลิปเก่าๆเจ้า อ่าน่ะกับบริชอบริชัยเป็นใดก็แม่นก็แม่รถนี่มือล่างเฮ็ดอยู่สิหิวข้าวทดอยู่เนาะบ่ตายังจื้ออยู่พี่น้องเนาะ
เนาะ
ไปล่างเฮ็ดซอยเราซะตอนนั้น
บ่ได้ว่าแต่นั่งเฮ็ดแหละตอนน้องหมูไปตอนนั้นก็เออเขามาเยี่ยมกับเจ้าตัวอยู่เฮือนเก่าหั่นเด้นั่งก็บ่เป็นนั่งแล้วว่ะ
อืม อ่า
เป็นนั่นเลยได้ลูก
แบบ
จักมันเป็นนั่นใด
แบบ คือบ่มีคนเอิ้นก็คือตื่นคืออย่างเนี้ยเนาะ
แม่น
อ่า
เขาว่าดังอยู่เฮือนเขาผู้ทั้งนี้ก็ ใช่ม้อยลังเทื่อแม่ก็ปบหนีเลยแบบเขาปากดังแม่ก็หนี
เออ อืมอืมอืม
ไปบ่อยากให้มันเข้าหู
อืม
ไปเฉยบนอื่น
ตอนที่น้องโมเป็นแห้งๆนี่ลูกอีถามตรงๆเพราะว่ามันผ่านมาแล้วสินะแม่มีเงินติดธงจักแสนตอนนั้น
บ่มี
บ่มีเลยบ่เออ
บ่มีเลย
อ่า อ่าเนาะ ทีมงานอ่าพากันเข้ามาตะบิด อ่าบ่าวต้าบ่าวจิตบ่าวแสนพี่น้องเนาะพากันเข้ามาตอนนั้นน่ะ น้องมูแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วก็ บ่าวแสนก็โพสต์ลงทาง เฟซบุ๊ก นู่นนี่นั่นแล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อเข้ามานู่นนี่นั่นอยู่แต่ว่าผู้หนักๆทางหนักๆอะไรแม่นทางไอ้เตียงพี่น้องเนาะตอนนั้นนะ คิดว่าออกบ่เข้าเนาะ
โดย
แต่จริงชุมลูกกับเขามาหาทางครอบครัวของน้องโดดเพิ่นอยู่ตอนนั้นนะน้องโดด
แม่น
ตูดาวกับ
แม่น
กับพ่อฮู้ชุมลูกอยู่บ่ตอนนั้น
ฮู้อยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่ว่าซั่นเนาะ
อืม
หากว่าน้ำน้องโมเพิ่นว่าโอ้ยเฮาอายเพิ่น
เออ
อ่านั่นนั่นแหละเพิ่นเว้าให้ฟังนะ
อายได้ตอน เพิ่นอาย
อ่าบ่ฮู้ว่าสิโทรบ่กล้าโทรเพิ่นว่านะ
ก็
อ่านี่ก็บ่ฮู้เลยเนาะว่าเป็นจังไดนะ
อาย
อืม
บัดนี้ทนบ่ไหวแล้วเพิ่นจังอันนั้นเองเพิ่น
เนาะ
อืมถ้ากันเลี้ยวเข้ามาแล้วเห็นก็ป๊าโธ่ก็บ่เสียเรา อ่าแบบเป็นแต่เจ็บเลยนะเนาะ
เจ็บบัดเจ็บก็เจ็บ คันลูกเจ็บแม่ก็เจ็บคันว่าโอ้ยเฮาเจ็บอะไรมันกินข้าวก็บ่ได้เลย
อืม โอ
แม่ก็บ่ได้กินโลดได้
้ คิดโลดเด้
บ่อยากโลด
ปะเลย
ปะเลยทาง
โอ
อ่า
เขา
้
นี่แหละเนาะเพิ่นว่ามักหัวใจของพ่อของแม่คือลูกสินะ
แม่ ลูกเจ็บแม่ก็เจ็บนำ
แม่น
เจ็บ
ลูกให้แม่ก็ให้นำคือว่าเนี่ย
แม่นแม่น
กลางคืนมาก็บ่ได้นอนแหละบ่ได้หลับนอนอยู่เฮาบ่ได้
เจ้าก็ เออ
อ่า
หลับลางเทื่อก็โอ้ยสาธุเด้อ
เนาะ
ช่วยมาบอกหางไม้ของยาให้ลูกผู้ขานี่เด้ออลีได้ลูกแม่จุ่มอลีได้กลางคืนน่ะแม่ไหวแม่วอนได้
เออ เออแบบว่าจะให้เพิ่นมาเข้าพันสิ่งอยู่ทิศเด้เนาะ
โดย
แม่น
คือเสียงเสียงอื่นแท้แม่ อย่า
<laughs>
อ่า
ไปให้ชู้กันพังได้เนาะเออ
อ่าอยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนาะ
อยากให้ลูกดีลูกเศร้า
อื
อ่
ม
โอ้ยจะทุแต่ละมือแต่ละคืนหาไหววอนอยู่คู่มือ
า
โดย
อืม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 
หมดทางแล้วบ่จักแนวเลย
อ่าเบิดทางเลยเนาะ
ดู
นี่แหละจังว่าบุญพี่น้องเอ้ย
โดย
บุญของน้องเพิ่นเนาะอ่า
แม่น
ฮอดบั้นฮอดหญ้าฮอดข้าวพี่น้องเนาะ อ่าแต่
บุญที่เราเคยสร้างไว้คือว่าหั่นแหละ
แม่นแม่นแม่น มาถึงฮอดมาฮอดแล้วก็มีผู้ อ่าช่วยผู้สู้พี่น้อง
มือได้ลูกบ่จมหั่นคล้ายๆในจักน้อย
ใครแน่แม่นบ่
อืม
อ่า
คันมือได้ว่าจมเจ็บโอ้ยกินข้าวก็บ่ได้แล้วมัน
อ่า
เนาะ
เจ็บแหละ
เอาขออนุญาตถามในความคิดของแม่ในตอนนั้นเด้ ว่าสิเฮ็ดแนวใดจั่งรักษาลูกให้เซาตอนน่ะ
หมดแหละหมดปัญญาแหละ
จนปัญญาแล้ว
จนแหละ
เออ
สิขายหน้าก็ขายบ่ได้แล้วแม่นบ่
ขายบ่ได้
เป็นจั่งใดว่าขายบ่ได้
หน้าบ่หลาย
อืมมันบ่หลายคือน้องชุดใจงออยู่หลายน้องชุดใจห้อยเนาะ
เออ เออ เนาะอันนั้นก็เป็นตาแปลกอยู่แหล้วเนาะเนาะ
เดี๋ยว
หลายนะ
เนาะเราลวงหลายเป็นหยังเราคือบ่ลงทุนหั้นนะ
มัน
โอ้ยเพิ่นจนสามคนแหละโทรมาถามข่อยนะ
โอ
เพราะว่า
้
เอฟ ซี เพิ่นก็ฮู้อยู่เนาะของถามน้องเพิ่นก็ว่าค่าใดค่าใดสี่เบิ่งป่าดอนตอนหญ้านำนะ
นาบ่หลายนาสิบ
แม่น
อ่า
ห้าให้บัดสองพูด
อืม
อันตัวแม่กินคู่มือเนี่ยสองพูดกับของ
โดย
อืม
น้องชาย
อืม
น้องชายไปสู่เมียแหละให้เอื้อยเฮ็ดกิน
อืม
ก็มาพี่แหละเนาะ
เนาะโดยโดยเนาะ
โด
สบาย
สบายดีสบายดี
ยสบายดีเด
สบายดี้
ดีเนาะมาเยี่ยม
อ
อ่าเยี่ยมในตู้เพิ่นเนาะเพราะว่าลูกสาวบ่อยู่แล้วอยู่งุ้ยเงียบผู้เดียวอ่ะ
บ่หนุ่มว่าเราเหงาเด้อค่ะบ่หนุ่มว่าเราบ่ได้เห็นนี่ดอกเรานั่งนอนอยู่เราเหงาคิดฮอดลูกสาว
เออ
อ่าเนาะนี่งุ้ยเงียบอยู่
โอ้ยน้ำตาตกในคุมื้อ
โอ
อ่านี่
้
แม่นอยู่บ่แม่
แหละจังว่า
แม่นเลย
ฮะ
อ่าเราเห็นเราถึงกันดิ
อืม
<laughs> บ่หยอกได้ชื่อได้ที่จริงก็บ่ได้ฮู้หยังดอก
อ่ะ อ่ายังเว่าอยู่แบบ มันมันก็ถือว่าบุญบุญชุมเพิ่นพี่น้องเนาะบุญชุมเพิ่น ตะกี้เนี่ย บ่ต้ายังเห็นอยู่อยู่คลิปเก่าๆเพิ่นนะเอหลีได้ คือกันกับเอ้ยเวียงเอ้ยเวียงก็ไปเบิ่งโลดคลิปเก่าๆแล้วนะเฮ็ดขยาย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถือว่า
อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ห้วยเซ็กซี่อยู่
เราก็ดีขึ้นเนาะ
เซ็กซี่
<laughs>
<laughs> จะเอิ้นเจ้เอิ้นเพิ่นแม่น
เจ้เออ
คือบ่ว่าคืออันยังเอื้อยอะเอื้อยเอื้อยเพชรนะสิได้เพิ่นว่านะ
อ่าเจ้บ่นั่นก็
ส้มเปรี้ยวเพิ่นว่านะ
อ่าจะเปลี่ยนจังหยังเนาะนี่แหละคนเฮาเนาะแบบว่าพอมีคนสดคนสวยแล้วก็พอขึ้น
เปรี้ยว
ชีวิตดีขึ้นเนาะ
จากจุดนั้นแล้วก็ใครแน่สินะนี่แหละ
พอหาเลี้ยงตัวเองได้อยู่
แม่นตอนบุญเพิ่นยังเว้าอยู่อ่าตอนบุญ
แม่น
อ่าคนเฮาเนาะถ้าพอมี บุญต่อกันบ่ได้ซอยกันคือเพิ่นว่าสินะ
แม่น
จะได้แม่ได้โทรถามเยี่ยมเรื่องลูกสาวบ่จะได้ได้
อ่า
บ่
ใส่พันธุ์ใหม่บ่
อืม
บ่ได้โทร้แม่
โอ บ่ได้โทร
เออ
บ่มีฮอด
เพราะว่าคลิปน้องโมก็บ่ค่อยเด้งพี่น้องมื้อนั้นเห็นอยู่เด้งขึ้นมา
อยากอยากเบิ่งอยู่บ่อยากเบิ่งอยู่บ่ลูกสาวตอนนี้
เอิง
อยากเบิ่งเออให้แม่
อืมเบิ่งอยู่ว่าซั่น
เออ
เราเบิ่งในสปอตะ
น้องโมเนาะ
แม่นแม่น
คนใหม่ว่าซั่น
น้องโม Channel
น้องโม Channel บ่เด้นะ
แม่นแม่น
อ่ามีอยู่ ติด
น้องโม Channel อ่า
โอ้เพิ่นไปวัดได้แหละเนาะ
เออ
โหแตงแตงแตงอะไรพี่น้อง
ยกนะแม่ยกนะมือน่ะ
อืมอืม อืมอืม อ่ามาฮอดว่าซั่น
ให้ให้แม่เราเบิ่งแน่ เนาะเบิ่งลูกสาวพอไว้คิดฮอดแน่
อ่า ว้า
อ่า
แม่นอยู่ลูกเจ้าแม่
แม่น
อืม
จื้ออยู่บ่
คือ
อืม
โอ้ยคนละคนใด
อืม อืม อ่าวัดอย่างน้อนี่เนาะ
เออ
ใหญ่เนาะงามคักเลย เออ
โอ้ใหญ่อีหลีเด้อบ่ตา
เดี๋ยวเบิ่งบาตาเขาอ่านเขาอ่านชื่อวัดก็ เยยับเยม วัดหนองแวงบ่ หรือว่าหนองแสงบ่ใช่
เพราะว่าหนังสือบ่ค่อยชัดเจนเนาะ
วัดหนองแดง
หนองหนองแจ้งบ่จ้ะวะหนองแจ้งเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยอ่าถ้ามิ่นมาบอกแน่เพราะว่าลิ้วไปคือนี่เลยบ่ได้ยินน้องโมเพิ่นเนาะหนังสือมันสิเรียงอะนะ
แม่นอยู่
อ่านบ่ได้
ว้า
คือว่าวัดลองแจ้งบ่เลยจังได๋
ถ้าแม่ได้ไปกับสาวโมเพิ่นก็โอ้ยเนาะ
เอ้ย
ไปถ่ายแก็บแมบอยู่วัดนี่โอ้ย
อืม
แอบแบวแอบแบว
งามแหละ
อยากไปอยู่บ่จักเทื่อ
ก่อนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปอยู่
อยากไปอยู่เนาะอ่า
อยากไปอยู่เออ
ยิ้มเลยเนาะนั่งเบิ่งยิ้มเลย
เบิ่งลูกก็ยิ้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ อ่า
นี่แหละความเป็นแม่กับลูกพี่น้องเอ้ย
คือ คือลูกนี่ ผู้เฮาเลี้ยงนี่นะ คือว่ายังน้อยตลอดอะนะเอ
แม่
อว่ะบัดผู้อื่นไปเบิ่งนี่ใหญ่พี่น้องเนาะแล้วก็
แม่นตื่นตื่นตาเจ้าน่ะ
แม่น
คือกันกับถึงสาวคือกันกับพ่ออยู่กับพ่อแม่นี่พ่อแม่ยังคือว่าเขายังน้อยยังบ่จักหยัง
อืม แม่น ยังยังบ่กุ้มเจ้าของสินะ
อืม
ที่แรกบ่าวต้ามาคิดเบิ่งเฮาสิไปนั่นไปนี่นะเพิ่นพ่อแม่ยังคอยเว้าคอยบอกโน่นนี่นั่นอยู่พอในสายตา
แม่น ในสายตาเพิ่นยังว่าเราน้อยเนาะ
เพิ่น แม่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่สำหรับเพิ่นสินะพี่น้องเนาะ
ตามแม่แล้วเบิ่งกว่านี่น่ะเราเบิ่งแล้วก็ยิ้มแบบเอ็นดูอยู่
อ่า เออเอาอย่างนี้เฟ้ยเฟ้ยอยู่ไงโอ้ เนาะ
เบิ่งคลิปเจ้า
ได้โทรโทรหาเพิ่นอยู่บ่
ลูกสาว
ไม่โทรครับ
มีโทรศัพท์
คันเจ้าอยากโทรน่ะไปเฮือนสาวต้าเด้อ
อืม
ว่าได้ยินเพิ่นว่าโทรหากันอยู่เพิ่นว่า
อืม
เออว่าเพิ่นว่าเพิ่นแซวกันเล่นอยู่สิเอาผัวไทยบ่ว่าซั่น
อืม อ่า อยากได้อยู่บ่หรือเคยไทย
ได้
อยากได้อยู่
อยากได้
เคยลาวดิฮะ
ไปแล้วก็อยากได้
โอ้มีแต่ผู้อยากได้ไป
อยากได้หลายแท้
เนาะเสียที่ลูกสาวผู้เดียวว่านี่โอ้ย
เนาะ
ลาวมักก็เอาลาวไทยมักก็เอาไทย
เนาะ
เออ
เออ
บ่ได้ห้ามเนาะ
ฝรั่งนี่ใช่ไหม
ฝรั่งมักก็เอาฝรั่ง
โอ้ยได้ยินไถหน้าให้ได้
เออ
ผู้ไทยก็เอาเงินเนาะ
โอ้
อ่าเอาเงินจ้างเอาเนาะอ่าเงิน
แม่
สมัย
จ้างเอา
เออ
นี้สมัยทันสมัยเหรอ
แม่ งามพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเช้ากันเนาะกะสิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ย
คำเลยเนาะ
เนาะ
อ่าให้แม่เพิ่นเบิ่งจักหน่อยเพราะอ่าจื้นใจหน่อยนึง
มาคิดฮอด
มีแห้งหรอบ่แม่
อีกสองมื้อ ก็ได้มาละที่เช้าเอ็ด
อีก
เนาะ
รอคอยอยู่คือนานคำนานมืดแท้เด้
สองมื้อ
อืม
โดยน้ำคำมาลีนะ
ว่าแหละ
ก็บ่ได้ค่อยมีอะไรเข้ามาหาละนอนก็งูงิ้วอยู่
กระปุบกระพับอยู่แน่เนาะ
อ่า
ก็อยู่กับลูกสาวสองคนเนาะพอมีหมู่เว้าหมู่
<laughs> พี่น้อง
น้องโมก่อนสิมาก็อย่าเผาอันนี้อย่าเผาบอกเพิ่นเด้อน้องโมเด้อ
จา
อ่ายัง
เสื้อผ้าเพิ่นแน่
ยังว่าอย่าลืมได้ที่บอกกันนะเนาะอ่า
ยังวางแผนกันยังอีก
โอ้บ่ได้ได้เนาะมันต้อง
ไปแล้วบาดนี้
วางฝากจากคนไทยเนาะ
โหด
ขนม
เออ
ย่านน้องโมได้มาหลายโพด
ก้อนนึงก็เอาอ่ะ อ่า
มาแต่ละเถื่อเพิ่นเห็น
เนาะ
เออ
ได้นางโมนี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งอะไรกัน อ่าเอาเงินให้ปลาก็
แม่เราก็อยู่ผู้เดียวเหงาๆง่อยๆให้ลูกสาวไปหาหมออยู่ฝั่งไทยเนาะ
ไปซื้อโรงเรียนพี่น้องเนาะ อ่ะ
ไปโรงเรียนบ่น้องลาเพิ่นกะ
ฮะ นี่ไปซื้ออ่าขนมเนาะ
โอ้ อันนี้หลานบ่นี่
โดยอ่าโดย <laughs> ตั้งใจเรียน ไปจะเอากลับด้วยไหมเด้อนะมาบ่เวียดขอบใจละลายเอ้า
โดย
เออเด้อ
สบายดีไหม
สบายดีสบายดี
เนาะ
โดยโดยโดย
เด้ อเนาะ
คนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกเจ้าของก็ยิ้มเลย
คลิปลูกสาวแหละยิ้มไปชื่นใจไปนำ
อ่า
ยื่น
บ่ได้ว่าแต่เพิ่นแล้วเนาะ
แม่นบ่ตายคัก
โอ้ยเฝ้าเมื่อก่อนข้อยก็เฝ้าเมื่อดมลูกสาวก็ เนาะ ดมปุดมปะ พี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็คือจะได้กลับคนเด้อพี่น้องเด้อหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ทางบ่าวตาเองก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะลำลำรวยๆสุขกายสบายใจเนาะ ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย